ครับจากเพจรับซ่อมไฟฉาย Modify ไฟฉายแรงสูงนะครับบายช่างมินนะครับ อันนี้เดี๋ยวมาลองทดสอบตัว Convoy L2 นะครับ ตัวนี้นำมาโมใหม่นะครับเป็นหลอด SFT40 นะครับนี่ SFT40 ใส่กับ ไดรเวอร์ 3 โหมดนะครับ3คุปโหมดเปิดแล้วแรงเลย ดับเบิลคลิกเบาแสง triple click กด3ครั้งก็เป็นโหมดกระพริบนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูแสงกันนะฮะนี่ L2 นะผมขอจับ อันนี้มันมืดมากนะครับ นี่มันมืดมากผมก็อันเนี้ย แสงจากแฟลชโทรศัพท์นะไฟหน้าโทรศัพท์นะ ถ้าส่องใกล้ๆเนี่ยมันก็เห็นชัดอยู่อะแต่พอไปไกลๆปุ๊บ เนี่ยเห็นลางๆจางๆนะ ยืนอยู่คนเดียวนะครับเดี๋ยวลองปิดแฟลช เปิดไฟฉาย นี่นะครับ พระจันทร์ ส่องไปหาพระจันทร์เลย นี่นะครับ triple click อันนี้จะเป็นโหมดเบาแสงลง นะครับ เมื่อกี้ double click ไม่ใช่ triple click อันนี้ triple click นะครับ3ครั้ง เป็นโหมด strobe นะครับ นี่ พุ่งเป็นกิโลครับอันนี้ จากที่เคยทดสอบวัดระยะแสงนะครับ เป็นหลอดรุ่นใหม่ของ Convoy นะครับ ของยี่ห้อหลอดลูมินัสนะครับ นี่นะเดี๋ยวผมเปิดแฟลชให้ดูว่าเป็นตัว L2 นี่นะครับ จากที่เคยวัดลองแสงนะครับลองเทสแสงดูเนี่ย ประมาณ1กิโล ได้แน่นอนนะครับ ต้องถ้าจะวัดแบบชัดเจนเนี่ยต้องหาที่ลองแสงใหม่นะครับ โอเคนะครับก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ เพจรับซ่อมไฟฉาย Modify ไฟฉายแรงสูงบายช่างมินนะครับ ก็สนใจงานซ่อมงานโมติดต่อเข้ามาได้เลยครับขอบคุณมากครับ